สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับยังอยู่กันกับรายการ I Do It ทำเองก็ได้ง่ายนิดเดียวนะครับ อี พี ที่หกนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการล้างกรองบ่อปลาคาร์ฟนะฮะของผมบ่อทำเองนะฮะขนาดประมาณหกตันประมาณนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปิดกรองดู แล้วก็ทำการล้างวัสดุกรองแบบล้างใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ล้างมาประมาณน่าจะประมาณเดือนเดือนกว่าๆแล้วนะครับ แต่ว่าแต่ละสัปดาห์เนี่ยผมก็มีการล้างกรองย่อยแต่ละช่องไปนะฮะแต่วันนี้จะมาล้างทุกช่องเลยนะครับว่าวิธีการล้างกรองแบบบ้านๆของผมเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไง พอดีมีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ ว่าอยากให้ผมทำการทำคลิปวิดีโอในการล้างระบบกรองบ่อปลาคาร์ฟของผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างครับ ถึงขั้นตอนแรกกันก่อนนะครับ เราก็ทำการเปิดฝาช่องกรองนะฮะของผมแบ่งเป็นฝากรองสองตอนนะครับ ก็กรองของผมแบ่งเป็นสี่ช่อง ผมเคยทำคลิปไว้ใน อี พี ที่เท่าไหร่เนาะที่สี่นะครับ กับวัสดุกรองของผมเลือกใช้อะไรบ้างนะครับ ก็ไปย้อนดูได้นะครับ เผื่อใครอยากจะใช้แบบผมนะครับ ก็แบบประหยัดประหยัดแล้วก็ได้คุณภาพน้ำออกมาใสด้วยนะครับ ซึ่งมาดูวันนี้เราทำการล้างกรองถ้าสังเกตดูนะครับ ก็จะเห็นพวกตัวลินน้ำนะครับซากลินน้ำที่ตายไม่ใช่ยุงนะครับ แล้วก็ ขี้ปลานะครับ ก็จะเกาะอยู่ที่อวน อวนบอลนะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ ความเคลอะนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ล้างมาประมาณเดือนกว่าๆนะครับ วันนี้เราจะทำการล้างใหญ่ นะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ล้างล้างใหญ่เนี่ยผมประมาณเดือน เดือนหนึ่งล้างทีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นล้างย่อยเนี่ยก็อาจจะทำทุกสัปดาห์ ล้างย่อยก็คือการล้าง ล้างเอาทีละช่องนะฮะ อาทิตย์นี้ล้างช่องนี้ อาทิตย์นี้อาจจะล้างช่องนี้ อาทิตย์ต่อไปล้างช่องนี้ สลับล้างกันนะครับ แต่ว่าล้างใหญ่วันนี้ก็จะทำการล้างทั้งหมดทุกช่องเลยนะครับ แต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยผมก็จะทำการ ล้นน้ำทุกวันด้วยนะครับ วันละประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อให้ปลาได้รับน้ำใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ ขั้นตอนนี้นะฮะก่อนที่เราจะทำ อะไรเกี่ยวกับในน้ำทั้งหลายแหล่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เราต้องเซฟตัวเองก่อนนะครับ ผมก็จะทำการดึงปลั๊ก ถอดปลั๊กออกก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อป้องกันไฟดูด นะฮะ เซฟตัวเองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการใส่ ท่อตัวนี้ครับ นี่ ท่อตัวนี้เนี่ยเป็นท่อไว้ปิดรูสะดือบ่อนะครับ สะดือบ่อของผมก็จะอยู่ช่องนี้ เดี๋ยวเราจะทำการแหวก เอาอวนบอลขึ้นมานะฮะ แล้วก็จะใส่ท่อสะดือบ่อลงไป หลังจากที่เรานำท่อตรงนี้นะครับ เป็นท่อเสียบเพื่อปิดสะดือบ่อนะครับ สะดือบ่อผมมีสองสะดือนะครับ ที่จะไหลเข้ามาในกรองช่องที่หนึ่งนะครับ ผมก็เอาท่อตัวนี้เนี่ยปิดไว้นะครับ อุดไว้เพื่อกันน้ำจากในบ่อไหลเข้ามาในกรองนะฮะ เพราะว่าเราจะทำการดูดน้ำทิ้งนะครับ ซึ่ง เราก็จะทำการปิดวาล์วตัวนี้ครับ ขั้นตอนต่อไป วาล์วตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วที่ จากปั๊มน้ำนะครับ ที่จะพ่นไปหัวเจ็ตหัวที่หนึ่ง เราก็ทำการปิดไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะเป็น ออกหัวเจ็ตหัวที่สองหัวนี้นะครับเราก็ทำการปิดวาล์วไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะทำการเปิดวาล์วตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นี่เราจะเป็นการไปลดน้ำสนามหญ้าทางนู้นนะครับผมก็ต่อสายยางไป ก็จะเป็นประมาณแบบนี้ หลังจากนั้นเนี่ย จริงๆการล้างกรองนะครับที่ดีเนี่ยนะครับ เพื่อนๆควรจะล้างใช้น้ำเก่านะครับน้ำเก่าในบ่อนะครับโดยการเขย่าอวนบอลแบบนี้นะฮะ การใช้น้ำเก่ามันก็ จะเป็นการเลี้ยงพวกไอตัวจุลินทรีย์แบคทีเรียฝ่ายดีเนี่ยนะครับ ให้มันยังดำรงอยู่ นะครับถ้าการใช้น้ำประปาเปิดล้างเนี่ยหรือแช่เอาไปสลัดในน้ำประปาน้ำใหม่เนี่ยที่มีคลอรีนเนี่ย นะครับพวก จุลินทรีย์พวกอะไรเนี่ยมันจะตายได้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะ ไม่สนเลยผมจะหยิบขึ้นมา แล้วก็เอาน้ำฉีดเลยนะครับเพื่อเอาให้ความสะอาดที่สุดนะครับ แต่ว่า อันนี้ผมก็บอกวิธีเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าเวลาการล้างเนี่ยนะครับมันก็แค่แค่เขย่า เขย่าแบบนี้ให้เศษมันออกแล้วก็ดูดน้ำทิ้งออกไปนะครับ หลังจากที่เราได้หยิบวัสดุกรองขึ้นมานะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงอวนบอลนี่ผมจะเอามาเกี่ยวกับตรงรั้วบ้านแล้วก็เดี๋ยวใช้น้ำ สายยางนะครับอย่างนี้ฮะ ไล่ฉีดพวกเศษ เศษขี้ปลานะครับออกให้หมดนะครับ อวนบอลนี่จะค่อนข้างล้างง่ายนะครับฉีดฉีดแค่นี้ก็หลุดออกหมดแล้วนะครับ นี่ แต่ส่วน ในส่วนของหินภูเขาไฟนะครับผมแบ่งเป็นหกถุงใช่ไหมครับ ตัวหินภูเขาไฟเนี่ยผมจะเขย่าในน้ำแค่นั้นนะฮะเขย่าในน้ำเก่าเลยนะฮะ เขย่าในน้ำตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปฉีดน้ำอะไรใส่มันเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าการล้างเขย่าในน้ำเก่าเนี่ย ก็จะเป็นการ ช่วยป้องกันนะครับให้ตัวแบคทีเรียที่มันอาศัยอยู่ จุลินทรีย์อะไรพวกนี้นะครับที่มันอยู่ในตามพวกรูพุนของหินภูเขาไฟเนี่ย ให้มันยังไม่ตายนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้คลอรีนน้ำคลอรีนล้างเนี่ย นะครับมันก็จะตายได้ ตัวนี้ก็จะหยิบแยกขึ้นมาก่อน นะครับแต่พวกนู้นเนี่ยพวกอวนบอลเราทำการฉีดล้างให้ให้เกลี้ยงเลยนะครับ นี่น้ำในบ่อช่องกรองก็จะเคลอะๆแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการดูดทิ้งนะครับแต่ตอนนี้เราทำการฉีดล้างอวนบอลทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราฉีดน้ำล้าง นะฮะตรงอวนบอลนะครับเราก็ทำการมาดูดน้ำออกโดยการเปิดปั๊มน้ำนะครับ เปิดปั๊มน้ำน้ำมันก็จะไปออกนู่นเลยนะครับสายยางที่ผมต่อออกไปบริเวณ สวน ข้างบ้านนะครับหลังบ้าน ถ้าสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานนะครับ ปั๊มทำงานนะครับผมจะดึงท่อชักนะฮะท่อชักน้ำขึ้นนะครับ ดึงขึ้นปุ๊บ ดึงออกให้หมดเลยนะครับ น้ำ เห็นไหมฮะเห็นขี้ปลาจากช่องอื่นไหมครับ ก็จะถูกดึงดูดเข้ามา ช่องปั๊มน้ำนะครับ ขี้ปลาจากช่องหนึ่งช่องสองช่องสามนะครับ ก็จะถูกดูดเข้ามาและปั๊มน้ำก็จะทำหน้าที่ ดูด ขี้ปลาออกไปจากช่องกรอง สำคัญตรงบริเวณช่องกรองถ้าเพื่อนๆได้ทำบ่อปลานะครับอย่าลืมทำ slope บริเวณรูท่อชักด้วยนะครับ จะทำแบบเป็น slope มาตรงกึ่งกลางก็ได้หรือจะ slope เฉียง จากด้านด้านหน้า slope เข้าหาตรงรูท่อชักก็ได้นะครับเพื่อให้น้ำ จะได้ไหล ได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้ในส่วนของปั๊มน้ำ ที่เราเปิดดูดน้ำทิ้งน้ำขี้ปลาของเสียเนี่ยนะครับ ได้ทำการดูดน้ำทิ้งออกไปก่อนนะครับ ระหว่างนั้นเราก็ทำการฉีดล้าง ในส่วนของอวนบอลกันต่อ แล้วก็มาถึงขั้นตอน ดูดน้ำ บริเวณช่องกรองนะครับหลังจากที่เราได้ล้างวัสดุกรองตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเปิดน้ำใส่นะครับ เปิดน้ำใส่เพื่อ ล้างขี้ปลาออกให้หมดนะครับ เราก็จะทำการชักน้ำนะครับตอนนี้เราก็เติมน้ำใหม่ลงไปนะครับ เพื่อให้ขี้ปลาได้ถูกดูดออกไปให้หมดนะครับ ถ้าสังเกตนะครับก็จะโดนดูดออกจากช่องที่หนึ่งช่องที่สองช่องที่สาม มาเข้าช่องปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำเราก็จะดูดไปบริเวณนู่นครับ ตรง รดน้ำต้นไม้ทางด้านนู้นนะครับ เห็นไหมครับก็จะทำการดูดขี้เศษขี้ปลานะครับจากทั้งสามช่อง มาช่องปั๊มน้ำทีเดียวนะครับก็จะสะดวกสบายนะครับ แต่แนะนำนะครับเพื่อนๆบริเวณช่องกรองเนี่ยให้ทำ slope ดีๆนะครับ ของผมนี่ slope น้อยไปหน่อยนะครับ มันจะง่ายต่อการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ สังเกตดูนะครับช่องช่องปั๊มน้ำก็จะทำการชักน้ำจากทั้งสามช่อง ก็จะชักน้ำพวกน้ำสิ่ง สกปรกต่างๆนะครับแล้วก็ปั๊มน้ำก็จะดูดทิ้งออกไปนะครับ ตรงนี้ผมก็เปิดน้ำใหม่ให้มันไล่ขี้ปลาออกให้หมดนะครับ หลังจากที่เราค่อยๆชักน้ำจากช่องกรองช่องหนึ่งช่องสองและช่องสามนะครับ โดยการเปิดน้ำใหม่ ไหลทิ้งเข้าไปนะครับเพื่อให้ตะกอนเศษ นะครับมันถูกดูดมานะครับถ้าสังเกตดูนะเห็นไหมฮะ ถ้าสังเกตตอนนี้น้ำในช่องกรองเริ่มจะใสแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำการ ปิดนะฮะไม่ต้อง ปล่อยทิ้งออกไปแล้วนะครับเราก็จะทำการเติมน้ำ เข้าบ่อปลาเราแล้วนะครับของผมเติมน้ำก๊อกเลยนะฮะ ไม่ต้องผ่านค่าคอลงคอลีนอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าถ้าบางคนงบประมาณถึงมีเครื่องค่าตัว ค่ากำจัดคลอรีนก็ กรองไว้อีกชั้นหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยเปลี่ยนน้ำในปริมาณไม่เยอะมากนะครับ ก็จะใช้น้ำก๊อกเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราก็จะทำการ ปิดปั๊มก่อนก็ได้นะครับ อ่ะผมจะถอด ปั๊มน้ำก่อน นะครับ ปึ๊บอ่า จากนั้นก็จะทำการ ปิดวาล์วนะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วตอนนี้เราก็จะทำการ เติมน้ำให้เต็มช่องกรองนะครับแล้วก็จะใส่วัสดุกรองลงไปส่วนหลอด ยู วี นะครับบ่อของผมเนี่ยหกตันโดยประมาณนะครับผมก็จะใช้หลอด ยู วี ทั้งหมดรวมกันสองหลอดจริงๆมันมีหลอดเก่านะครับ เอ่อสิบเอ็ดวัตต์แล้วก็หลอดตัวยาวนี้นะครับยี่สิบวัตต์จริงๆบ่อขนาดหกตันนะครับใช้หลอดยี่สิบวัตต์หลอดเดียวก็พอนะครับแต่ว่าถ้าใครจะเผื่อเป็นสามสิบวัตต์ใช้หลอดเดียวเลยก็ได้นะครับแต่ว่าพอดีผมมีหลอดอีกหนึ่งหลอดก็เลยเสียบคู่กันแบบนี้นะครับ ก็จะวาง จะทิ้งลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ใช้เป็นแผ่นกระเบื้องถ่วงด้านล่างไว้นะครับหรือบางคนจะยึดกับผนังบ่อกรองก็ได้นะครับแต่ว่าพอดีตอนแรกเนี่ยพอดีทำเสร็จแล้วก็ไม่ได้ทันคิดว่าจะติด ยู วี แบบไหนนะครับก็เอาหย่อนเอาไปง่ายๆแบบนี้นะครับก็เผื่อเพื่อนๆจะไปพลิกแพลงใช้ยังไงก็ให้หลอดอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ น้ำจะไหลผ่านในทางยาวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ บ่อของผมบ่อกลางแจ้งนะครับก็เลย ต้องใช้จำนวนวัตต์เยอะนิดหนึ่ง ตอนนี้เราก็ทำการเติมน้ำนะครับ เตรียมพร้อมเลี้ยงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนน้ำ ล้างกรองนะครับเดือนสองเดือนทำทีก็ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ทำการใส่ หินภูเขาไฟนะครับทั้งหมดหกถุงนะครับลงบริเวณด้านล่างช่องนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของอวนบอลนะครับส่วนช่องนี้ก็จะเป็นอวนบอลทั้งหมดเลยแล้วก็ช่องแรกก็จะเป็นอวนบอลทั้งหมดเลยเหมือนกันนะครับ ก็จะใส่ก็หย่อนลงไปนะฮะอวนบอล หย่อนลงไปแบบนี้นะครับ ก็หยิบใส่ไปเรื่อยๆเลยนะครับหลังจากที่เราใส่วัสดุกรอง ครบ ทุกช่องแล้วนะครับ ก็จัดแต่งอวนบอลให้ดีๆนะครับจัดวางให้มันกระจัดกระจาย บริเวณช่องกรองโดยรอบนะครับ พอเราเติมน้ำเต็มได้ในระดับหนึ่งตอนนี้เราก็จะดึง ท่อสะดือที่เราปิดสะดือบ่อไว้นะครับ ดึงออกเลย เราก็ทำการดึงท่อสะดือบ่อ ออกนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการเปิดปั๊ม นะครับ ให้มันรันน้ำ ออกจากบ่อนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการเปิดวาล์วนะครับ วาล์วหัวเจ็ตหัวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ วาล์วหัวเจ็ตหัวที่สอง ปึ๊บ อ่า อ่า จากนั้นเราก็จะทำการ เสียบปลั๊ก ปั๊มน้ำนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเสียบปลั๊กปั๊มน้ำนะครับ เดี๋ยวให้ระบบมันเซตตัวระดับน้ำมันเซตตัวสักครู่หนึ่งนะครับ ว่าเราต้องเติมน้ำ เพิ่มเติมเข้าไปอีกเท่าไหร่นะครับ ถ้าสังเกตดูระดับน้ำมันยังไม่ได้นะครับ นี่ เดี๋ยวพอปั๊มน้ำมันจะดูดน้ำออกจากช่องกรองนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปให้ระดับน้ำอยู่ในระดับขอบบ่อที่เรา กำหนดไว้นะครับ หลังจากเราเติมน้ำได้ระดับแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดฝากรอง ก็เอาเหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> ฝากรองค่อนข้างหนักนะครับ ฟองลักษณะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพอระบบกรองเซตตัวแล้วเราทำการล้นน้ำทิ้งไปในแต่ละวัน ฟองตรงนี้ก็จะหายไปนะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่ก็ จะขุ่นๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอ กรองมันเซตระบบแล้วเนี่ยแป๊บเดียวก็ใสนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดฝากรองกันก่อน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการล้างบ่อกรองวันนี้ล้างใหญ่เลยนะครับ ก็ไม่ได้ล้างมาประมาณเดือนกว่าๆนะครับ วันนี้ก็เลยล้างให้กับเพื่อนๆได้ชมกันว่าการล้างกรองของผมเนี่ย ล้างแบบไหนนะครับ อาจจะไม่ถูกซะทีเดียวนะครับ ก็ยังไง เผื่อใครจะเป็นแนวทางไปใช้บ้างนะครับ ก็ใช้เวลาวันนี้ก็ประมาณน่าจะ สักสองชั่วโมงเห็นจะได้นะครับ ก็เดือนสองเดือนเสียเวลาล้างใหญ่สักทีหนึ่งนะครับปลาก็จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ หลังจากปิดฝา บ่อกรองนะครับ ตรงบริเวณด้านนี้เนี่ยผม เดิน ในส่วนของก๊อกนะครับ ไว้ล้นน้ำด้วยนะครับ ก็เป็นวาล์วเปิดปิดได้ นะครับ ไว้ล้นน้ำในแต่ละวัน จริงๆบางคนจะติดตั้งไอตัวตั้งเวลาเปิดปิดน้ำอัตโนมัติก็ได้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยกลัวเดี๋ยวเกิดบางทีเครื่องมีปัญหาแล้วก็จะ ทำงานเอง นะครับ ก็เดี๋ยวกลัวจะปลาได้รับน้ำคลอรีนมากเกินไป เราก็เลย ตั้งเอาแบบว่าคอยมาเปิดปิดเอาเองดีกว่า แล้วก็ตั้งเวลาที่มือถือก็ได้นะครับ ในการล้นน้ำแต่ละวัน ก็ยังไงหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ เลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปชมอะไร ก็ยังไงอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดถูกใจให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ